โอ้ยสวัสดีครับพ่อใหญ
ครับสวัสดีสวัสดี
่ สวัสดีมาจากไหนคะ
กาฬสินธุ์ครับ
โอ้มาจากกาฬสินธุ์มาทำอะไรคะ
มาเที่ยว
โอ้เหรอมาเที่ยวทำไมใส่ชุดเสื้อสีดำแท้ทำไมหล่อแท้
มาสมการที่ โพนาดี
อ๋อพลนาดี ก็มีพี่น้องอยู่พลนาดีเนาะ
ครับ
ค่อยรู้ค่อยเคยไปขายอยู่ของบ้านพลนาดีบ้าน อะไรนะบ้านนาน้อยตาหลิว
บ้านนาตาลิว
จากบ้านนาตาหลิว
บ้านน้อยนาตาลิว
เขาวงแล้วก็ บ้านน้องผือ
หนองผือ
แล้วก็
กุดปะข้าว
กุดปลาข้าวแล้วก็บ้านส้มปอย
ไฟพวกมะลิ
โคกมะลิโคกโหลายอีก
<laughs>
โคกโหลายบ้านหวายอีกค่อยเคยไป
บ้านหวายเรา
แล้วก็ไปหาเจ๊กนิน แล้วก็ไปบ้านกุดบอดน้องแสง
โอ้กุดว่าน้องแสงน้องหมู
จ้าดงหมูค่อยเคยไป แล้วก็บ้านชาตินาโก บ้านหวายเข้าไป
บ้านชาตินาโก
ดงเหนือเหล่าใหญ่
อืม
แล้วก็วกมา ค่อยๆไปหลงทางอยู่ที่ บ้านจอมทอง
บ้านตั้งใหม่
จ้ะ ไปหลงอยู่ตรงนั้นแหละ
ตั้งชื่อใหม่เลยบ้านจอมทอง
เออบ้านจอมทองอุ้ยค่อยกลัวสันขี่รถหลงทางสองทุ่มอยู่ตรงนั้น
บ้านจอมทองมันอยู่โน่นบ้านบัวขาวไปโน่น
จ้ะไปบ้าน ไปบ้านดงเหนือเหล่าใหญ่ไป บ้านมะนาวแล้วก็ออก บ้าน โพนอะไรนะแดงแดงนี่แหละ ตรงนั้นน่ะ ก็เลยกลับออกมาเขาวง โอ้ไปบัวขาวลัดไปบัวขาว
อืม
ถึงกลับมาแล้วก็ มาบ้าน ชาตินาโก
โอ้เขามากุสิมกุ้มเก่ากุ้มใหม่
จ้าคุ้มใหม่ค่ะ ก็มาคุ้มใหม่ มากันเยอะบ่
ก็ ครอบครัว
จ้า ก็มากันเยอะเนาะ
คนบ้านไม่น่าให้กินที่ทางพูดบ่ได้ไป
บ่ได้ซื้อหน่อไม้บ่คุณตา ไม่อยากซื้อบ่หน่อไม้หามาขายนี่เมื่อกี้นี่
มันก็เยอะที่ไหนก็เยอะ
โอ้โหเยอะอีกแล้วป้าคำใสไม่ได้ขายแล้วถ้างั้น
หน่อไม้ เออ
<laughs> หน่อไม้ไล่ที่เพิ่งหามานี่
ถ้าหวายเออถ้าหวายถ้าอะไรน่ะ
โอ้จากกินหวาย
มีไหมหวาย
เดี๋ยวอีกสามปีไปซื้อของป้าคำใสเด้อ
<laughs> เออ
ป้าคำใสกำลังปลูกอยู่
เนี่ย
ช่างดำกำลังปลูกอยู่ค่ะ หวายเนี่ย ฮะ นูนอยู่ อยู่ บนภูเนี่ย
โอนี้นี่ที่นี่
ฮะ คอกงัว
ตาชาญอยู่ไหนแล้วตาชาญ
นี่ก็แค่ได้สามนาทีเองเนาะ
พอชาติพอพอป้าเต็น พอป้าเต็นตาชาญ
น้องบัวไตอยู่แต่เขานี่วะ ข้างล่างนี่วะ
โอ้ คุณเดบ้านเพิ่นแม่นบ่
ก็มาเยอะเนาะ
ไตอยู่เขานี่
จ้าภูเหล็กไฟหลังหลังสวนยางจ้ะ ก็เดินขึ้นไปนี่แล้วก็ข้างหลัง
ไปเนี่ยครับ
จ้า
เห็นพออยู่
ก็ไปดูตลาดน้อยก่อนเนาะ
อันนี้อยู่ยังเจ็บจันมาแล้ว
ก็ไปดูเห็ดกันก่อนนะคะ ดูเห็ดหน่อไม้ก่อน ของป้าคำใสสงสัยจะไม่ได้ขายแล้ว
เห็นเห็นเห็น
อันนี้ก็เห็ดเขานะคะ อันนี้คือเห็ดแดงแต่ว่ามันบานแล้วค่ะ อันนี้นะเห็ดเห็ดแดง เห็ดก่อ
เจ็ดสิบ
เห็ดแดงเห็ด ไม่ใช่เห็ดก่อเนาะเห็ดแดง
เห็ดนาแดง
เออเห็ดก่อเห็ดแดง อันนี้ดอกตูมๆนะคะ อันนี้ดอกตูมๆค่ะ ดอกตูมค่ะ ร้อยสามสิบ นะคะ ก็ค่ำแล้วนะคะ อันนี้ดอกบานมาค่ะ ไม่ใช่ดอกตูม อุ้ยอันนี้ดอกไม้นะคะ
ขายยังไงเนาะเนี่ย
ป้าคำใสก็ไปหามาแล้วค่ะ แต่ว่าหน่อไม้ป้าคำใส หน่อไม้ไล่ อันนี้หน่อไม้ไผ่นะคะ ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่เลย
ซื้อตลาดเขาก็กระไรเหมือนกัน
ตลาดเขาว่องกับบสูตลาดบ้านลุงพ่นดอกมันใหญ่
นี่
โอ้ยน้อยๆซ้ำโปมือนี่ข่อยเห็น อันนี้มันเบริ่มเทิม ถุงละเท่าไหร่อันนี้
ห้าสิบบาทต้มสุกแล้ว
ห้าสิบบาท โอ้โห น่าอร่อยจัง
อร่อยแท้ๆซื้อเขามา
เหรอ
ไม้กุ
อันนี้ไข่
น้ำใส่แม่
นั่นสังกะสีนั่นว่าสั่นโอ้ไปจะไปยาก
ไปยากไปนี่นะ
อันนี้ก็หน่อไม้ไร่นี่ก็สงสัยกี่บาทนี่
ห้าสิบบาท
โอ้ห้าสิบบาท หาที่ไหนนี่
หน่อไม้วันดีทั้งหมด
เหรอของวันดี ค่อยไปหามาเมื่อกี้นี้ก็ก็ได้ เดี๋ยวก็จะไปหาเห็ดอีก
ด้วยนะครับหน่อไม้
จะไปหาเห็ดนะคะ วันนี้ป้าคำใสหาหน่อไม้มาแล้วค่ะ ต้องไปหาเห็ดอีกค่ะ ได้ห้านาทีเองนะคะ ครบแปดก่อนนะคะ ถ้าใครดูก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ตอกบัตรให้ด้วย กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไปหาหน่อไม้มาเหนื่อยๆอืม
ต้มสุกเรียบร้อย
นี่
สุกแล้วพร้อมกินได้เลย
ต้มสุกสุกแล้ว แซ่บๆ
แล้วสุกแล้ว
ไม้ต้มสุกแล้วนะครับ
ไปเร็วมาเร็วแทนนะ
ไปเร็วมาเร็วได้เยอะด้วย ได้หนึ่งกอหน่อไม้ หน่อไม้ไล่เขาเอาหมด
เพราะว่า
จ้ะ
ได้อยู่ร้าน
ต้องเร็วคนเร็ว
ไปหมดจะไม่มี
เห็นแล้วบ่มีดค่อยน่ะ เออ อันนี้ก็กล้วยนะคะ เอามาให้กินหรือช่างพง
กินครับผม
โอ้โห อันนี้ก็กล้วยช่างพงนะคะเอาออกมาเป็นเครือเลยนะคะ เขาไม่เอาเป็นหวีนะคะ
นั่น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 สองเส้นเดือเข้า
เอาเป็นเครือนะคะเอาเป็นเครือ
เอาเป็นเครือไม่เอานะครับ
โอ้ยกินได้แต่ว่าเข้ามาให้คนกินอ่ะเป็นเครือไม่ใช่เป็นหวีค่ะ
<laughs> กินได้
คือใจใหญ่มากเลย มีอะไรให้กินหมด
เช็ดปากไปหาแล้วเนี่ย ว่าจะพ่อแม่
ยังเข้ามาถ่ายหน้าบ้านลุงที
ถ่ายกันเอง
ขอบคุณครับ
ชายชุดดำมาทำไม
เดี๋ยวจะไปหาเห็ดไม่เอาหน่อไม้ เอาเห็ดอย่างเดียว
เอาไปดำนาตาชาญหมดแล้ว
อ๋อ
ไปโลดไง
ไปโลด
มีเป่าบ่ายลุงพลนี่แหละไปดำเนาะ
ขี่รถนา
พี่อ๋อดำนาเป็นไหม
ทางนะโอ้ย
ไปไปหาไถนาช่วยผมเด้อ
อ๋อต้องไปคุณกล้าช่วย
จะเลี้ยงอยู่
ป้าคำใส
ไป
จะเลี้ยงช้าง
ไปกันไป
ป้าคำใสนี่ถ้าถ้าไม่ได้จ้างเยอะนี่ เลี้ยงเลยสางนี่ เลี้ยงเป็นฝูงเลย
นาจักไร่นาจักไร่
โอ้ยสามไร่ครึ่ง
โอ้ยสามไร่วันเดียวจบแล้ว
เออ นั่นแหละ
จ้างไปด้วย
อ้าวจ้างก็ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ป้าคำใสหน่อยนะคะ